เลยจ้า ร้านนี้นะครับขาหมูลุงยอดเปิดบูธที่นี่นะครับ หาป๋าเป็ดมาขายที่นี่ก็เลยมาที่นี่นะครับ
ไม่มีแบงค์ย่อยเลย แบงค์ย่อยหรือว่าสแกนก็ได้นะคะ
รบกวนมา standby ที่ด้านหน้าเวทีพร้อมกับจัดอาหารนะคะใส่ถาดใส่จานมาให้เรียบร้อยแล้ว
มีร้อยหนึ่งบ้างไหมจ๊ะหรือไม่ใช่ร้อยยี่
ประชาสัมพันธ์ถึงคุณพ่อค้า
พี่ขอโทษนะ
ในงานเชิญยิ้มเชิญอร่อยนะคะ ที่
ตอนนี้มี
ปัจจุบันเลยไวรัล ใส่ทำนองสิบหกปีแห่งความหลัง
สิบหกปีที่มันร้องยังไง ดนตรียังไงนะดนตรี
อ่ะเดี๋ยวผมทำ แต่แต่
สิบหกปี แห่งความ
แต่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 อีหลง
ดนตรีดีเลยสิบหกปี ใหญ่แล้ว โอ้โห อาเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ด้วย
กระเป๋าตัวเองกระเป๋าตัวเอง
ลูกของตัวเอง โอ้โห แม็กกี้
เนี่ยครับครับ เพราะป๋าคนเดียวที่ผมพาผมมาเนี่ย ครับผม
ว่าอะไรขายขาหมูวันละตัน
โอ้โห
ตายแล้วคุณพระ
ขอบคุณครับป๋าครับ ครับผม ของป๋าเป็ดนะครับ ที่มาเป็ดเชิญยิ้มครับชวนได้มาขายที่ตลาด เซ็นทรัล มหาชัยแล้วต่อไปก็เซ็นทรัลศาลายาอีก
ตามกันไปอีก
ตามกันไปอีกครับผมครับผม อร่อยจริงอร่อยจริง
ของจริงอร่อยทุกร้าน
เลยครับผมขอบคุณครับขอบคุณป๋าขอบคุณ
ครับ
ทุกวันจันทร์
เลยจ้า ร้านนี้นะครับขาหมูลุงยอดเปิดบูธที่นี่นะครับ บึ้มบึ้มเลย ขาหมูลุงยอดเปิดบูธที่นี่นะครับ อร่อยครับขาหมูเยอรมันกรอบเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนเลยครับผมร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยแปดเท่านั้นนะครับขายขาหมูกรอบเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนนะจ๊ะขาหมูเยอรมันร้อยหกร้อยเจ็ดนะครับ อ่าขอลูกสาวลูกสาวก็ตั้งใจขาหมูลุงยอดมีส่งนะครับเราไปขายตามห้าง ตามตลาดนัดทั่วไปนะครับ คุณหมูยัง เดี๋ยวครับ เดี๋ยว ลง TikTok ครับนี่ KiNG Street Food คนนี้ผมดังมากคนนี้นะนี่น่ารักมากคนนี้ ดูอยู่นะนี่น่ารักมาก นี่มาดู สามขาร้อยเนี่ยจะจะจะบ้าหรือเปล่าขายได้ยังไงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย สามขาร้อยผมไม่ใช่กระทะมือทอดนะครับสมัยก่อนทอดครับกระทะมือทุกวันนี้ผมเหนื่อยมากก็ไม่มีแรงจะทอดแล้วนะเอามาสิ ไม่โอ้โหอุดหนุนลุงหน่อยอุดหนุนลุงหน่อย สามขาร้อยนี่นี่นี่มาดูมามานี่
เนี่ยลองยกดูเลย
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหาให้อีกขาหนึ่งนะคะรอแป๊บนึง
ครับผมครับผมขอบคุณครับ